น้ำบ่อช่วยให้คนสดใส น้ำใจช่วยให้คนสดชื่น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมี
เจริญพรแด่ท่านผู้ฟังทางสวทตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รายการ เรามาเจอกันทุกวันอาทิตย์ รายการธรรมะสู่สันติ ทุกวัน ทุกวันอาทิตย์เวลา ตีห้าสามสิบนาที โดยประมาณโยม วันนี้อาตมาจะมาคุยเรื่อง หลักธรรมแห่งการปฏิบัติห้าประการโยม อะไรบ้าง ในชีวิตประจำวันของเรา โยมทุกคนก็ต้องมี อันดับแรกโยมก็ต้องมีศีล โยมมีศีล ศีลนั้นด้วยการทำตนให้สงบ ระวังความชั่วทางกายทางใจทางวาจานั่นเอง หลักธรรมข้อที่สองก็สมาธิ สมาธิคือต้องฝึกจิต อบรม อบรมจิตให้ระงับ ความวิตกฟุ้งซ่าน หลักธรรมข้อที่สาม ปัญญาต้องศึกษา ลักษณะจิตด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง ในหลักธรรมแห่งความจริง หลักธรรมข้อที่สี่ วิมุตติ วิมุตติต้องเข้าใจในหลักธรรม แห่งจิต หรือ อที่พ้นจากเพลิงทุกข์ ว่าเป็นอย่างไร วิมุตติญาณทัศนะต้องศึกษาหาความรู้รู้จักตนเอง ว่าอย่างไรจึงรู้แน่กายสุจริตวจีสุจริต มโนสุจริตอ่า เรามาทำความเข้าใจของ หลักธรรมห้าประการนั้นกัน โดยพร้อมกันอยู่อ่า หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาสามประการได้แก่ ไม่ทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสอ่า พระพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ให้กับ อริยสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมายนั้นในวันเพ็ญเดือนสาม คือวันมาฆบูชาโยม หรือที่เรียกกันว่าวัน โอวาปปาติโมกข์ เป็น อันถือเป็นข้อธรรมที่ เป็นประธานของคำสอนทั้งหลาย อาจารย์มาจะมาพูด เกี่ยวกับ คารวะธรรมสี่ประการ คารวะธรรมสี่ประการคือ ธรรมสำหรับการครองเรือนในชีวิตของบุคคลทั่วไป หลักธรรม สี่ประการของคารวะนั้นคืออะไรโยม ก็คืออันดับแรกก็คือสัจจะโยมสัจจะ ทำไมต้องมีสัจจะ เพราะคนเราถ้าไม่มีสัจจะทำอะไรไปเขาไม่มีคนเชื่อถือ อ่าไม่มีความเชื่อถือ ถ้าคนพูดไม่จริงทำไม่จริงก็ไม่มีใครเชื่อ คนต้องรักษาสัจจะเมื่อลั่นวาจาอะไรออกไปแล้วหรือกล่าวคำอะไรออกไปแล้วต้องทำให้ได้เหมือนดังที่พูด พูดจริงทำจริงซื่อตรงอ่านี่คือหลักธรรมข้อแรกคำว่าสัจจะโยมของฆราวาส ธรรมะ ธรรมะคืออะไรโยม ธรรมะก็คือการปรับปรุง แก้ไข ฝึกหัดอ่าสมมุติว่าตนเนี่ย บกพร่อง บกพร่องตรงนี้ เอ๊ะเราทำยังไงวะ โดยที่ไม่ให้หัวหน้าเราตำหนิ หรือไม่ให้หัวหน้าเราต่อต่อว่า เราก็ต้องฝึกฝึกตนใหม่หัดใหม่หรือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนั่นคือธรรมะ ส่วนข้อที่สาม อันนี้สิขาดไม่ได้เลยโยมขาดไม่ได้เลย คือคำว่าขันติ ขันติก็คือความอดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้น และก็ขยัน ถ้ามนุษย์มนุษย์เราหรือคนเราหรือว่าแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ หรือสมณชีพราหมณ์ต่างๆหรือผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีความอดทน อดกลั้น ทำไมถึง ต้องมีความอดทนและอดกลั้นและก็ขยันอยู่ คนเราทุกคนถ้าจะ ให้ได้ดีชีวิต รุ่งเรือง อยู่อย่างผาสุก หรือ ความรู้ ที่เราได้ศึกษา กว่าจะศึกษาได้สำเร็จเราก็ต้องอดทน อดทนกับอะไรโยม อดทนกับความเรียนรู้ หรือว่าอดทนต่อการ ถูกว่ากล่าวถูกตักเตือน หรือถูกตำหนิ ส่วนสิ่งเหล่านี้ เราทำอะไรนี่ลงไปเราก็ต้องขยันให้มากกว่าเดิม เสร็จแล้วหลักธรรมข้อที่สี่ คือคำว่า จาคะ จาคะคืออะไรโยม จาคะก็คือการเสียสละ เสียสละอะไรบ้างโยม ไม่ใช่ว่าโยมจะเสียสละเออ อันนี้ สิ่งที่เราได้ สมมติว่าเงินสัก แสนสองแสนอย่างเงี้ยเราสละเออเราไม่เอาแหละ เราให้เขาดีกว่า อันนี้มันก็ไม่ใช่ การเสียสละคือการที่เสียสละอัน ควรที่จะเป็นโยมควรที่จะเป็น คือเป็นการที่ไม่เห็นแก่ตัวนั่นเองโยมการเสียสละคือไม่การไม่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 เป็นการที่เห็นแก่ตัว ไม่คิดเล็กคิดน้อยหรือว่าอะไรที่ ควรที่จะ ให้คนอื่น แต่การเสียสละนี้แล้ว เราเสียสละไป ก็เราได้มาซึ่ง ความ ไว้ใจความเชื่อใจความนับหน้าถือตาหรือ คำว่าเสียสละนิยม ในมีในการที่ว่ามีหลักธรรมสี่ประการของฆราวาสนั้นสัจจะธรรมะขันติจาคะ เราก็ต้องมีธรรมธรรมธรรมอะไรอยู่ธรรมคุ้มครองโลก ธรรมคุ้มครองโลกนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกันโยม อ่ามีอยู่สองอย่างด้วยกันคือคำว่าอิริ อิรินั่นคือ การละอาย ต่อการทำบาป ละอายใจ ในสิ่งที่ตัวเองทำผิด อ่าละอายใจ รู้ถึง สิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว สิ่งที่ไม่ควรกระทำ อ่านั่นคือคำว่าอิริ ส่วนโอตปะ คือความเกรงกลัวโยม ความเกรงกลัวต่อบาปสิ่งที่ทำบาปต่างๆทำชั่วต่างๆ กลัวผลจะสนอง อ่า เมื่อกลัวผลที่จะสนอง ความเกรงกลัวนั้น เราก็ไม่กล้าทำ อ่าถ้าเกิดความเกรงกลัวในการทำชั่ว ทำคุ้มครองโลกแล้ว ต้องมีอะไรมาเพิ่มเพื่อที่จะ ช่วยเหลือและก็ขัดเกลา แล้วก็นำเดินชีวิตของเราไปได้อย่างผาสุก เราก็ต้องมี อิทธิบาทสี่อีก อิทธิบาทสี่คืออะไรอีกโยม อิทธิบาทสี่ก็คือธรรมที่ช่วยให้สำเร็จในสิ่งที่ประสงค์ได้แก่ ฉันทะ ฉันทะคืออะไร ฉันทะคือความพอใจและรักใคร่ ฉันทะคือความพอใจและรักใคร่ โยมทุกคน หรือว่าคนทุกคนแม้กระทั่ง หลายหลายคน ก็จะมีความพอใจและมีความรักใคร่ในสิ่งนั้น สิ่งที่ตนพอใจ สิ่งที่ตนชอบ อย่างเช่นสามีภรรยาผู้ครองเรือนด้วยกันถ้าไม่มีความพอใจไม่มีความรักใคร่ซึ่งกันและกันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ครองเรือนกันได้หรือไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้โยม ต่อไปก็ อิทธิบาทข้อที่สองคือวิริยะ วิริยะคือ ความเพียรโยม ความเพียร สิ่งไหนที่เราไม่รู้ เราก็หมั่นเพียรศึกษาหาความรู้ เหมือนโยมจะเปิดร้านอาหารอ่าอ่าโยมจะเปิดร้านอาหารเนี่ย โยมจะทำอะไร เอ่อ ให้อาหารเป็นจุดเด่นของร้าน หรือว่าเครื่องดื่ม เป็นจุดเด่นว่า เป็นจุดเรียกลูกค้า เราก็ต้องเพียรศึกษา เราต้องเพียรหาความรู้ เพื่อให้ได้มา ซึ่ง ลูกค้าได้เข้าร้าน เพราะ คำว่าวิริยะ ถ้าเราไม่มีวิริยะ เราก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จ เพราะเราไม่มีความเพียร อ่า ไม่มีความเพียร จิตตะ อ่า จิตตะ จิตตะก็คือความเอาใจฝักใฝ่ ไม่วางธุระ อ่า ก็อาตมาก็ยก เอ่อ เรื่องร้านค้าของโยมขึ้นมาอีกนั่นแหละ เมื่อโยมเปิดร้านขึ้นมาแล้ว โยมไม่ โยมไม่เอาใจ โยมไม่ฝักใฝ่ โยมไม่วางธุระ ร้านของโยมก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะอะไรโยม เพราะโยมไม่ใส่ใจ โยมไม่สนใจว่า มันจะยังไงเขาช่างหัวมัน ไหนๆเราก็เปิดแล้ว คนก็ต้องมาอยู่ที่ คนก็ต้องเข้าร้านอยู่ แต่อันนั้นไม่ใช่โยม อยู่ที่เราใส่ใจหรือสนใจ หรือเราไม่วางเป็นธุระนั่นเอง อิทธิบาทข้อที่สี่ วิมังสา วิมังสาคือมันตริตรองพิจารณาดูเหตุผล อ่า อาตมาก็ยกตัวอย่างขึ้นมาอีก เรื่องร้านค้าที่ญาติโยมเปิด อ่า ยกขึ้นมาอีก หรือข่าวที่ดังกันอยู่ตอนนี้ เรื่องหลวง อ่า หลวงพี่กาโตะ นักเทศน์ชื่อดัง หลายหลายบุคคล ฟัง ฟังข่าว แล้วก็โดยที่สรุปในความคิดของตนเองว่า เออ อันนี้ใช่นะ อันนี้ใช่นะ เออ มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หลายหลายคน ก็คอยตำหนิติเตียน ตอนนี้โซเชียลทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราต้องระมัดระวัง อ่า ระมัดระวัง หรือทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามแต่ ถ้าเราไม่มีการตริตรอง หรือพิจารณาดูเหตุผล ว่าสิ่งที่ควรเป็นหรือไม่ควรเป็น หรือสิ่งนั้นใช่หรือไม่ใช่ คือพอรู้กล่าวอะไรเข้ามานิดหนึ่งอ๋อก็สรุปว่าสิ่งนั้นใช่แล้ว โดยที่เราไม่ได้รู้ความจริง โดยที่เราไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุ ถึงได้เลยมีอิทธิบาทสี่คือวิมังสา วิมังสาคือมันตริตรองพิจารณา ดูด้วยเหตุและผลอ่าเมื่อมีอิทธิบาทสี่แล้ว ก็ต้องมีสมัตสมัตถทานสี่คืออะไรโยม พยายามเพื่อไม่ให้เกิดอกุศล ก็คือบาปในตัวเองนั่นเองโยมอ่าก็คือบาปในตัวเอง สมมุติว่าอาตมาจะยกเรื่องหัวข้อคำว่าวัยรุ่น วัยรุ่นมักรักสนุกรักเที่ยว โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง ไม่มีวิมังสาอ่าเพราะไม่มีวิมังวิมังวิมังสาแล้ว ก็ก่อเกิดให้เกิดอกุศลกรรมขึ้น อกุศลกรรมอะไรโยม ก็วัยรุ่นมักจะประพฤติและปฏิบัติในสิ่งที่ตนอยากรู้อยากเห็นอยากลอง อย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกว่าบาปเกิดในตนอ่าบาปเกิดในตน พยายามเพื่อละอกุศล ก็คือบาปที่เคยเกิดขึ้นแล้วในตนอ่าอะไรโยม คือบาปที่เกิดขึ้นแล้วในตนอ่าสมมุติว่าโยมอ่ะอ่า เอ่อเอาเป็นว่าเรื่อง การไปยืมของอ่ายืมของ ของเพื่อนก็ตามหรือว่าของคนรู้จักก็ตาม อ่าสิ่งนี้เราเราเราขาดอยู่สมมติว่า เรามีงานที่บ้านเรามีงานสังสรรค์หรือว่า กินเลี้ยงอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ไปยืม ถ้วยจานมาหรือแก้วมา เสร็จแล้วทำให้เกิดความเสียหาย พอเกิดความเสียหายเสร็จแล้ว สิ่งที่ไปเอามาจากเพื่อนนั้น ก็คือไม่ได้ให้เพื่อน ไม่ให้ได้เพื่อนแล้ว รู้สึก ก็ไม่คุยกับเพื่อนคนนั้นอีกเลยจนนานเข้านานเข้านานเข้าก็รู้สึกผิด เมื่อรู้สึกผิด บาปในตนนั้น ทำอย่างไร ทำอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกโยม เราก็ต้องรักษา เพื่อไม่ให้เกิด อกุศลอีก หรือเกิดบาปในตนอีก ต่อไปก็พยายาม เจริญกุศลธรรม เจริญกุศลธรรมคืออะไรโยม หมั่นทำบุญ หรือ บุญให้มีในตน การทำบุญนั้น ถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใด ไม่มีศีล หรือ ไม่มีคำว่าศาสนาในจิตใจ หรือไม่มีความเมตตา ไม่มีความกรุณา คนเหล่านั้น ก็จะไม่มีบุญในตน เพียงแต่คิดเรื่องอกุศลอย่างเดียว ส่วนข้อต่อไป พยายามเพื่อรักษากุศลธรรม คือบุญที่เกิดขึ้นแล้วในตนให้มีอยู่ นั่นข้อแรกคือระวัง ให้ ให้ระวังทวารหก คืออะไรโยมทวารหก หูตาจมูกลิ้น กายใจ ก็ที่เหลือคือ ต้องขับไล่ของเก่า อย่าไปแยแส ไม่ต้องรำพึง เพียงเจริญสติ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัส ตรัสรู้แล้วว่า ได้แสดงปฐมเทศนา ได้แก่ โปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ผู้ที่เคยอุปถากปรนนิบัติพระองค์ มาได้แก่โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ เป็นครั้งแรก โดยแสดงพระธรรมเทศนาคือ มรรคมีองค์แปดโยม มรรคมีองค์แปด เป็นข้อปฏิบัติแบบสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ที่ทรงแสดงแก่เหล่าปัญจวัคคีย์นั้นคือ มรรคมีองค์แปดได้แก่ สมาธิฐิสมาธิฐิก็คือ มีปัญญาอันเห็นชอบ ได้แก่การเห็นอริยสัจสี่หรือทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือสมุทัยโยม ความดับทุกข์ ก็คือคำว่านิโรธ ก็ปฏิบัติให้ถึงความทุกข์ ดับทุกข์ได้ มรรค สัมมาสังกัปปะ สัมมากัปปะอ่ากัปปะอ่าสัมมาสัมมาสังกัปปะเดิมโอ้ลิ้นพันกันพูด คือดำริชอบ ดำริชอบได้แก่ดำริที่ จะออกจาก กามคือเนกขัมมะ ดำริในการไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น ดำริในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวาจาก็คือเจรจาชอบอยู่ เจรจาชอบในการ เว้นจาก วจี ทุจริต คือไม่ประพฤติชั่ว ทางวาจาอันแก่ไม่พูดเท็จคือคำว่ามุสาทาวาวาทา ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกร้าว พิสุนายะวา พิสุนายะ วาจายะ ไม่พูดคำหยาบ พรุสยะวาจายะ ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ สัมปัปปลาปา สัมมากัมมันตะ ก็คือการทำงาน ชอบโดยประกอบ การ งานที่ไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม อ่าเป็นต้น อันนี้ก็เป็นธรรมประจำของฆราวาสโยมที่เราควรจะปฏิบัติหรือควรที่จะตรึกตรอง ต้องความ ต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งโยม ต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง โดยที่ เราต้องมีศีลสมาธิปัญญา เป็นต้นแล้วก็ขันติ สิ่งเหล่านี้ทุกคนควรมี ถ้ามนุษย์เราหรือคนเราทุกคน ไร้ซึ่งศีล ไร้ซึ่งขันติ หรือไร้ซึ่ง การโอบอ้อมอารี ก็ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนแต่ละบุคคล ถ้าไม่มีความเมตตากรุณา สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สังคมนี้ก็ จะอยู่ยากโยม จงพิจารณาจงไตร่ตรอง ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความเม ด้วยความเมตตา ในท้ายที่สุดอาตมาก็ได้ มาบรรยายเพื่อความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ สาธุชน หรือญาติโยมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน เพื่อนำไป ปฏิบัติหรือนำ ข้อคิดเหล่านี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถึงไม่ได้มากก็น้อยโยมจงไตร่ตรองแล้วก็คิดให้ดีในการใช้ชีวิตอย่าประมาท ในท้ายที่สุดอาตมาขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วการามที่ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถของวัดสาริการาม จงดลบันดาลให้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญคิดมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งเหล่านั้น จงเป็นผลสำเร็จ ทุกสิ่งทุกประการ เทอญเจริญพรโยม
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้